ดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันพุธและตำนานของ พระพุธ พระพุธ พระอิศวรผู้เป็นเจ้าได้สร้างพระพุธขึ้นด้วยพยาชสาร17ตัวโดยเอามาป่นลงแล้วห่อด้วยผ้าสีเขียวใบไม้กรีนประพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นองค์พระพุทธเทพเทพทวาสีกายเป็นสีแก้วมรกตและมีวิมานเป็นสีมณีทรงคชเชนทรช้างเป็นพาหนะสถิตอยู่ในทักษิณทิศ ตำนานกล่าวว่าการครั้งหนึ่งพระพุธเกิดเป็นพยาชัตทันพระอังคารเกิดเป็นนางสนอุดรเล่งาบยาชัตทัน ตามหลักพยากรณ์ พระพุธสร้างกายขึ้นด้วยช้างจึงมีนิสัยสุภาพอ่อนโยนกริยามารยาทเรียบร้อยวาจาไพเราะอ่อนหวานมัญญาสวยงามน่าเอ็นดูเป็นดาวที่มีวุฒิสูงฉลาดในเชิงพูดมีลิ้นเป็นนักการพูดเป็นเจ้าแห่งวาทศิลปะมีความคิดละเอียดสุขุมแต่ค่อนข้างจะเอาเปรียบอยู่สักหน่อยมีความละโมบ และมักใหญ่ใฝ่สูงตกใจง่ายเปลี่ยนความคิดรวดเร็วดีในเชิงค้าขายในหน้าและผู้ทนในการพูดจา ถ้าพุธไม่ดียังเป็นการกินีนำหน้าลัคนาเลยเป็นคนปากคอร้อรานด่าคนง่ายวาจาไม่หวานหูชอบไปในทางร้องรำทำเพลงการประพันธ์เต้นรำแสดงการละครภาพยนตร์และนาฏศิลปะประเภทต่างๆตามประเพณีของบ้านเมืองและสถานที่อยู่เป็นมิตรกับพระจันทร์เพราะนิสัยถูกกันดาวทุกดวงสังเกตดูเกรงใจพุธถึงจะให้โทษก็ไม่ร้ายแรงถึงพุธไปถูกดวงอื่นก็ไม่สู้จะร้อนแรงนักถ้าเดินไปร่วมกับอาทิตย์อ่อนแอลงพุธกลับแรงขึ้น ทั้งนี้เพราะพุธมีนิสัยเยือกเย็นมากเลยทำดวงดาวอื่นๆอ่อนโยนตามกันไปด้วยเช่นพุธอยู่ในธาตุน้ำได้อาทิตย์มาต้องหรืออาทิตย์จรอยู่ในน้ำพุธมาต้องก็ทำให้อากาศเยือกเย็นบางทีก็มีฝนตกต้องได้อำนาจพุธมาแก้อาทิตย์ และทัดทานดาวดวงอื่นๆเป็นการดีมากเป็นที่ตั้งแห่งสติถ้าพุธอยู่ในที่เสียเจ้าชะตามักจะบังคับสติไม่ได้แต่ถ้าพุธยังดีอยู่แล้วสติก็ยึดมั่นดีมากอาจคุ้มภัยให้แก่พวกพ้องวงวานได้ด้วยพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ การใช้สีเครื่องแต่งกาย พัตราภรณ์พุธพื้นเขียวกรีนสรรพสิ่งแหกจิรสัตว์หิรัญเลื่อมแพร้วมรกตสดสีบรรเจิดเพลิดพรายเฮยชาช้อนอาภรณ์แผ้วเพ่งเพียงพุงตา พระบูชาวันเกิด คนเกิดวันพุธกลางวันควรมีพระพุทธรูปปางทรงโปรดเวนายอุ้มบาทบูชาจึงจะมีความสุขความเจริญ ตำนาน พระพุธ พระพุธ พระพุธถือเป็นเทพเจ้าจังหวาและพาณิชย์แต่เรื่องกำเนิดพระพุธก็ยุ่งยากอย่างเดียวกับเทพองค์อื่นๆนั่นแหละคือบางตำนานก็ว่าเป็นโอรสของพระจันทร์กับนางดาราซึ่งได้เล่าแล้วตอนว่าด้วยพระพฤหัสบดีบางตำนานก็ว่าเป็นบุตรของพระจันทร์เกิดกับนางโรหินีซึ่งเป็นชายาคนโปรดของพระจันทร์เอง ดังที่ได้เล่าไว้ในเรื่องพระจันทร์แล้วบางตำนานว่าพระอิศวรเป็นเจ้าสร้างพระพุทธขึ้นจากช้าง17ตัวเอามาป่นแล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์เทพบุตรคือพระพุทธสีกายเป็นสีแก้วมรกตบางทีก็ว่าสีโมรามีวิมานเป็นสีมณีและมีช้างเป็นพาหนะ ในหนังสือเฉลิมไตรภพซึ่งเป็นหนังสือหาอ่านยากมากครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า สั่งสุวกำเลือกสัง17คดพัน มาพลันยังโรงพิธี เลือกสัญชทันอันดีเชื้อวงพงพี นุภาพเรี่ยวแรงแหงหาร ครบทั้ง17คชสารถวายองค์ทรงยาน องค์การพระเวสสักดา ลมกรดพัดต้องกายา17คชา นั้นแหลกละเอียดอนุ ห่อผ้าสีแดงงามตรูน้ำทิพย์พรมพลู อนุเป็นองค์เทพา ทรงเครื่องรุ่งเรืองกายาสีแก้วโมรา นามว่าพระพุทธพุทโธ กล่าวกันว่าชนชาติอริยกะเป็นพวกที่สนใจในเรื่องดาราศาสตร์มากเดิมได้จัดดาวเคราะห์เป็นสองเรียกว่าปัญจนาคาคือพระอังคารพระพุธพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์ต่อมาจัดพระอาทิตย์พระจันทร์รวมเข้าไปด้วยก็รวมเป็นเรียกว่าสัปตนาคาแล้วจึงเอามาตั้งเป็นนามวันคือเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์ และอื่นๆส่วนฤดูกาลนั้นพวกอริยกจัดเป็น6ฤดูแล้วก็มอบหน้าที่ให้ดาวพระเคราะห์มีหน้าที่รักษากล่าวคือ พระจันทร์รักษาฤดูสารทใบไม้ร่วง พระอังคารรักษาฤดูวัดฝน พระพุธรักษาฤดูเหมันหนาว พระพฤหัสบดีรักษาฤดูสิสิระหนาว พระศุกร์รักษาฤดูคริสต์มาสร้อน พระเสาร์รักษาฤดูวสันต์ดอกไม้ผลิ ข้างต้นนี้ผมเก็บความจากหนังสือพจนะสารานุกรมของอาจารย์เปลื้องนนคร แต่ในหนังสือเทวกำเนิดของพระยาสจาภิรมย์ว่าต่างไปอีกคือเป็นดังนี้ พระจันทร์รักษาฤดูวัดฝน พระอังคารรักษาฤดูคริสต์มาสร้อน พระพุธรักษาฤดูสารทใบไม้ร่วง พระพฤหัสบดีรักษาฤดูเหมันหนาวต้น พระศุกร์รักษาฤดูวสันต์ใบไม้ผลิ พระเสาร์รักษาฤดูสิสิระหนาวปลาย ก็ออกจะแตกต่างกันครับไม่รู้ว่าอะไรจะถูกแน่หรือต่างกระแสต่างตำนานต่างคัมภีร์กันก็ไม่รู้ได้ ความจริงในอินเดียนั้นพระบาทสมเด็จพระมกกุกฎทรงอธิบายไว้ ในอภิธานสกุลตลาไว้ว่ามีเพียงฤดูเท่านั้นคือมีความตอนหนึ่งว่า วสันต์ฤดูดอกไม้ผลิตรงกับที่อังกฤษเรียกว่าสปริง สปริงในเมืองเรามักเข้าใจผิดกันเสียว่าเป็นฤดูฝนซึ่งเป็นความเข้าใจผิดอันเกิดจากความรู้น้อยรู้จักฤดูเพียง3คือฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนามแห่งฤดูทั้งงอนี้เรียกตามสันสกฤตคือ1คริสต์มาร้อนวันสาฝนเหมันหนาวแต่ข้างมัธยมประเทศและประเทศที่เหนือเหนือมักแบ่งฤดูเป็นคือ1วสันต์ใบไม้ผลิคริสต์มาร้อนศาสตร์ใบไม้ร่วงเหมันหนาว เรื่องพระพุทธปรากฏในคัมภีร์รามยณะเหมือนกันกล่าวคือพระบาทสมเด็จพระมกกุกฎทรงพระราชนิพนธ์ไว้ ในหนังสือบอกเกิดรามเกียรติ์อยู่ในอุตรกันและพระยาศรีสุนทรวหารผันสาลักษณ์นำมาแต่งเป็นเรื่องอินราชคำฉันซึ่งถือเป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งผมก็เลยขอเล่าเรื่องย่อของเรื่องนี้เสียเลย ขอแถลงเรื่องพระนารายณ์อวตารลงเป็นพระรามจันทร์เมื่อทรงปราบเหล่าพานเสร็จแล้วประชาชนแห่งนครศรีอยุธยาอันเป็นนครหลวงก็มีแต่ความร่มเย็นพระองค์ทรงดำริจะสมโภชพระนครด้วยพิธีราชสูยะพระพัดผู้อนุชาทรงทูลคัดค้านพระลักษณ์ทรงเสริมว่าควรประกอบพิธีอัศวเมธและทรงอ้างเรื่องราวว่าเมื่อพระอินทร์ทรงปราบพฤตาสูรก็ทรงประกอบพิธีอัศวเมธนี้พระรามจันทร์ทรงเห็นชอบด้วยและทรงเล่าเรื่องท้าวอินราช ให้พระอนุชาได้สดับ ยังมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าท้าวอิลราชทรงครองเมืองพลหิทรงเป็นโอรสพระกำธมประชาปีพรหมบุตรท้าวอินราชเสด็จประพาสป่าทรงเพลิดเพลินกับธรรมชาติจนหลงเข้าไปที่ลับเฉพาะของพระอิศวรกับพระอุมาซึ่งขณะนั้นพระอิศวรกับพระอุมาทรงประทับอยู่และพระอิศวรทรงหยอกล้อพระอุมาโดยทรงจำแลงพระกายเป็นหญิงด้วยอำนาจพระเวทของพระองค์ทำให้บรรดาสัตว์ต่างๆในบริเวณนั้นกลายเป็นตัวมีหมดท้าวอินราชกลายเป็นนางอิลามีความตกใจเป็นอันมากได้เสด็จเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขออภัยโทษพระอิศวรกริ้วพระอุมาทรงมีพระเมตตาผ่อนผันโทษ โดยให้เป็นชาย1 เดือนหญิง1 เดือนสลับกันไปและขณะที่เป็นชายก็ให้ลืมเรื่องราวตอนที่เป็นหญิงขณะที่เป็นหญิงก็ลืมเรื่องราวที่เป็นชาย ส่วนที่เป็นหญิงก็มีความงามเป็นเลิศ ต่อมานางอีลาและคณะนางทั้งหลายๆทางไปยังที่พระพุทธบำเพ็ญพรตอยู่พระพุทธเห็นความงามของนางอีลาบากก็แตกพานางไปในอาสม และได้นางอีลาเป็นชายาซึ่งตอนนี้นางอีลาก็สลับเพศเดือนต่อเดือนแต่ไม่ทราบเรื่องราวอะไรจนนางอีลาตั้งครรภ์และมีโอรสชื่อท้าวปุรุปต่อมาพระพุทธได้ช่วยกับบรรดาฤาษีชีพพราหมณ์ประกอบพิธีอัศวเมธล้างบาปของนางอีลาพระอิศวรพระทัยทรงประทานโทษ ให้นางอีลาก็เป็นท้าวอินราชตามเดิมต่อมาท้าวอินราชทรงมอบเมืองพลีให้ท้าวกัสพินโอรสองค์ใหญ่ปกครองและสร้างเมืองปฏิฐานหรือเมืองประดิษฐานให้ท้าวปุรุรบซึ่งเป็น โอรสของพระองค์ขณะเป็นนางอีลาเกิดกับพระพุทธปกครองพระปุรุรุพนับเป็นปฐมกษัตริย์แห่งจันทรวงศ์เมืองประดิษฐานนี้อยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมนาตรงข้ามกับเมืองอาลาฮบัดในปัจจุบันตามตำนานว่าเมืองงอนี้ต่อมาได้แยกเป็นสองวงอีกวงสือหนึ่งไปครองนครใหม่ชื่อหัดดินปุระและเกิดแย่งอำนาจกันเกิดสงครามใหญ่โตเรียกว่ามหาภารตยุทธ ครับเห็นจะต้องแทรกศัพท์อะไรไว้หน่อยเพราะในวรรณคดีไทยมีกล่าวอยู่หลายเรื่องคือพิธีราชสูยะและพิธีอัศวเมธ พิธีราชสูยะมีอธิบายในหนังสือเรื่องพระสุนเสพของร.6 ดังนี้พิธีราชสูยะนั้นใช้สำหรับงานเถลิงรัฐแห่งพระราชาธิบดีผู้ที่ได้ทรงมีชัยชนะหรือได้ทรงแผ่อานุภาพโดยอาการอื่นจนได้เป็นใหญ่เหนือบรรดาพระราชาทั้งปวงคือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพิธีนี้ก็คล้ายพิธีราชาภิเษกซึ่งพระราชากระทำทุกๆองค์แต่เป็นพิธีใหญ่กว่าและมักจะมีงานอยู่ปีหนึ่งเต็มบางทีก็หลายปีกว่าจะเสร็จการในระหว่างนั้นมักกระทำพลีกรรม และยัญญพิธีต่างๆซึ่งเป็นลัทธิหรือประเพณีสำหรับชนบทต่างๆที่จะได้มารวมอยู่ในราชอาณาจักรแห่งพระราชาธิบดีผู้กระทำพิธีราชสูยะนั้นและชนต่างพันธุ์ต่างภาก็ได้มีโอกาสมาพบปะสมาคมกันในระหว่างเวลาที่มาช่วยงาน พิธีอัศวเมธมีอธิบายทั้งในเรื่องสุนเสพบ่อเกิดรามเกียรติ์ และเรื่องลิลิตนารายณ์10 ปางของร.6 จะขอเก็บความจากเรื่องหลังเท่านั้นพิธีอัศวเมธเป็นพิธีสำคัญอันมีกำหนดไว้ว่าให้ทำเพื่อขอพรพระเป็นเจ้าในเมื่อปรารถนาอะไรสำคัญมากๆพิธีอัศวเมธนี้เฉพาะแต่พระราชาธิบดีจึงจะทำได้และในโบราณกาลสมัยเป็นพิธีขอลูกเท่านั้นแต่ต่อมากลายเป็นพิธีแผ่อำนาจไปเริ่มต้นลงมือทำพิธีเรียกว่า อัคนิสโดมคือพิธีบูชาไฟและฉลองม้าตัวสำคัญแล้วปล่อยม้านั้น ให้เดินทางไปในแคว้นต่างๆมีกองทัพตามไปด้วยเมื่อม้าไปถึงแห่งใด ผู้ครองแว่นแคว้นนั้นต้องกระทำการเคารพหรือมิฉะนั้นก็ต้องสู้รบกับกองทัพที่ตามมานั้นไปเมื่อมาได้เที่ยวครบ1 ปีแล้วจึงพากลับพระนครและพระราชาผู้เป็นเจ้าของม้าทำพิธีฉลองเป็นการใหญ่แล้วฆ่าม้าสำคัญนั้นบูชายันพระครมเหสีของพระราชาต้องเป็นผู้ลงมือฆ่าม้าแล้วต้องเผาศพม้าอยู่ตลอดคืนพร้อมด้วยมเหสีรองและพระสนมกำลังเช้าขึ้นจึงทรงชำระพระกายแล้วขึ้นเฝ้าพระราชสามีทางไสยศาสตร์นิยมกันว่าถ้าพระราชาองค์ใดกระทำพิธีอัศวเมธได้100 ครั้งจักได้เป็นพระอินทร์ครอบครองเทวดาและมนุษย์ทั่วไป ครับผมอดแทรกเรื่องวรรณคดีเล็กๆน้อยๆไม่ได้ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ต่อผู้อ่านที่กำลังเรียนอยู่ครับได้จังหวะเหมาะตอนใด ผมก็จะแทรกและคงไม่เป็นไรนักหนาไม่ใช่หรือเอาละหันมาเรื่องพระพุธต่อพระพุทธมีลักษณะเป็นรูปฤาษีมีสีกายเขียวอย่างแก้วมรกตมีรัศมีเป็นสีขาวดุจประหลอดมือข้างหนึ่งถือขอช้างและมีช้างเป็นพาหนะ ตามตำราว่าพระพุธเป็นโอรสพระจันทร์กับนางดาราพระจันทร์หลงรักเทวีนามว่าดาราซึ่งเป็นภรรยาของพระพฤหัสบดีพระจันทร์ได้แย่งชิงพระนางดารามาจากพระพฤหัสบดีพอพระพฤหัสบดีจึงป่าวประกาศทั่วสวรรค์ว่าพระจันทร์ได้กระทำความชั่วแย่งชิงนางจากอผู้อื่นพระพฤหัสบดีขอให้พระจันทร์คืนนางดาราให้แต่พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังพระพฤหัสบดีจึงไปขอร้องพระอินทร์เจ้าแห่งสวรรค์ให้ช่วยพระอินทร์เห็นด้วยว่าพระจันทร์ประพฤติผิด จึงได้ต่อสู้ทำสงครามกันเป็นเรื่องใหญ่โตบนสวรรค์ การต่อสู้ระหว่างพระจันทร์กับพระอินทร์ยืดเยื้อยาวนานพระจันทร์ได้เปรียบพระอินทร์เพราะมีอสูรเป็นบริวารคอยช่วยเหลือพระพรหมผู้สร้างโลกซึ่งมองเห็นเหตุการณ์มาโดยตลอดก็เกิดความเบื่อหน่ายจึงเข้าไปยุติให้ทั้งสองฝ่ายสงบศึกพระพรหมมหาเทพได้ใช้วาจาตักเตือนพระจันทร์ให้รู้ผิดชอบชั่วดีจนพระจันทร์สำนึกผิดยอมคืนพระนางดาราให้แก่พระพฤหัสบดี ระหว่างที่พระจันทร์อยู่กับพระนางดาราก็ได้ให้กำเนิดเทพบุรุษขึ้นมาก็คือพระพุธนั่นเองพระพุธจึงเป็นบุตรที่เกิดมาโดยการประพฤติผิดของพระจันทร์ ถ้ากล่าวตามตำราของพระศิวะก็มีอยู่ว่าพระศิวะมหาเทพได้นำศีรษะช้างจำนวน17เชือกมาบดปนลงห่อผ้าสีเขียวพรมน้ำเทวมนต์อมฤตเสกด้วยคาถาแห่งพระองค์ปรากฏเป็นพระพุทธขึ้นมาลักษณะคือบุรุษผู้เรืองฤทธิ์เรียนรู้ได้ว่องไวมีความฉลาดหลักแหลมมีพละกำลังเหมือนช้างอิริยาบถสุขุมอ่อนหวานเชิดมีไหวพริบมีสง่าราศีเจรจาไพเราะสนอโศก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา